อ่าวันนี้ลุงเอก็มาฉีดวัคซีนนะครับ บูสเข็มที่ห้า ที่เซ็นทรัล นครราชสีมา มาบูสเข็มที่ห้าครับ ซีซั่น สุดท้ายแล้วเขาติดกันหมดแล้วครับลุงเอไม่เคยติดวัคไม่เคยติดโควิดเลย ต้องรักษาร่างกายไว้นะครับ วันนี้ก็ มาเดิมครับลุงเอก็มากับป้าปุ้ย
Say hello หน่อย Hello.
นะครับ ก็มากับป้าปุ้ยครับก็วันนี้มีอะไรมากินมาดู นี่ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลุงเอก็มาสั่งนะครับนี่ อันนี้เป็น อ่า
อันนี้นะ
อ่าหอยนางรมทอดนะครับเป็นหอยทอด หอยทอดแต่ใช้เป็นหอยนางรมนะครับ จานยักษ์ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพิเศษ นะครับที่เซ็นทรัลนครราชสีมา ส่วนของป้าปุ้ยนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
เย็นตาโฟ ต้มยำ
เป็นเย็นตาโฟต้มยำนะครับ
ต้มยำ
อ่า
เดี๋ยวชิมให้ดูอร่อย
อ่า
ไม่ได้ปรุงนะ ที่สั่งต้มยำเพราะขี้เกียจปรุง
เป็นไงอร่อยไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิม
ก็วันนี้มีฉีดวัคซีนพอดีนะครับลุงเอก็เลย มาฉีดวัคซีนนะครับ
ก็
บูสเข็มที่ห้า
ก็สมแหละต้มยำเย็นตาโฟ
เพื่อ จะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับ โรคโควิดเพราะว่าโควิดกลับมาอีกรอบแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่นะครับ
ถามหน่อยจะพูดถึงเข็มไหน
ก็บูสไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรา
เขาให้ฉีดได้ถึงกี่เข็ม
ก็บูสไปเรื่อยๆครับก็มีกี่เข็มก็ฉีดไปครับ นี่ครับ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ
กินแล้วนะไม่รอแล้ว
อืม อร่อยไหมลองชิมหอยทอดที่เป็นไง
ชิมให้ดู
อร่อยไหม
ขอกินอันนี้นะ หอยนางรม
เป็นไงอร่อยไหม หอยทอดหอยนางรม
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
นี่นะครับ หอยทอด
จะกินซูชิต่อ
อืม ลองดู เดี๋ยวเขามีประกาศซูชิ ซูชิลดราคา เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็เอาซูชิมาเพิ่มนะครับ มีหน้าปลาแซลมอนนะครับ มีสาหร่าย แล้วก็มีหน้าปลาไหลนะครับ
ไหนปลาไหล
ตอนนี้เอาซูชิมาเพิ่มนะครับ ก็มากินกันนะครับ ตอนนี้ อ่าลองชิมดู
แค่แค่แค่แตะอันนี้เฉยอะ
ฮะ
เห็นเลยอะ
อ่ะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวขอลุงเอ๋กินซูชิก่อนนะครับ อ่าชื่นใจ หายหวัด หายหวัด หายหวัด